ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นิชามาส่งเสาสักนะคะ ให้กับท่าน พระครูนะคะ ท่านพระครูสิรินะคะ ที่วัด สมุทรปราการนะคะ วัดคลองชวดลากข้าวนะคะ ลูกค้านะคะนะ ท่านพระครูท่าน ได้ไว้ใจเนาะ ได้นำเสาสักของเรานะคะ มา ลงที่วัดนะคะ เพื่อจะได้สร้าง ศาลาหรือว่าไม่แน่ใจว่าท่านพระครูท่านจะเอาไว้สร้างศาลามั้งคะนะ กันต่อไปนะคะ ท่านลูกค้านะคะ นี่นะคะ เสาซุงของเราต้นใหญ่ๆเลยนะคะ จัดมาให้ท่านพระครูนะคะ นะ นะคะเป็นไงคะสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ นะคะ สวยๆเลยสำหรับซุงของเรานะคะ นะคะ โอ้โหสวยมากๆเลยนะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวนิชาจะพา ไปชม นะคะ โลนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะลูกค้าเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะพาไป ทางนี้ดีกว่า นี่นะคะ โอ้โหโบสถ์ เป็นอุโมงค์ เป็นโบสถ์อุโมงค์ลอดนะคะเพื่อสะเดาะเคราะห์นะคะ นะคะ สำหรับ โบสถ์ตรงนี้นะคะเมื่อกี้นิชาไปลอดมาแล้วค่ะเพื่อสะเดาะเคราะห์นะคะ นี่นะคะ เกือบจะเสร็จแล้วนะคะลูกค้าเนาะ ลงเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะเหลืออีกไม่กี่ต้นนะคะลูกค้า นะคะ อ่า โอ้ โบสถ์ของท่านพระครูโห ร่มเย็นมากๆเลยนะคะ ร่มเย็นแล้วแบบโอ้โห เมื่อกี้นิชาเข้าไปลอด อ๋อนี่นะคะหลวงพ่อเงินนะคะ ค่ะ เข้าไปลอดใต้โบสถ์แล้วแบบโอ้โห ขนลุกเลยนะคะลูกค้า นะ ลูกค้าท่านใดต้องการสะเดาะเคราะห์เนาะมาที่ วัดคลองชวดลากข้าวได้เลยนะคะลูกค้า มี นี่นะคะ ผ้านอนท่านนอนแบบโอ้โห ขนลุกเลยค่ะมาใต้นี่นะคะเย็นมากๆเลย นะคะ นี่นะคะมาปิดทองลูกนิมิตกันนะคะ โอ้ สวยๆเลยนะคะ โอ้โหวัดท่านแบบน่าอยู่มากๆเลยนะคะ โอ้ยร่มเย็นจริงๆเลยนะคะ ค่ะ ท่านใดต้องการนะคะ เพื่อจะมาสะเดาะเคราะห์ทำบุญก็มากันได้นะคะที่วัด คลองชวดลากข้าวนะคะที่สมุทรปราการนะคะ อ่าสำหรับอุโมงค์ลอดสะเดาะเคราะห์นะคะ อ้าวเสาของเรา นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะลูกค้าเห็นไหมคะ นะคะสวยๆเลยนะคะท่านใดสนใจเดี๋ยวนิชาจะจัด จะจัดมาอีกรอบนึงนะคะสำหรับเสาสักของเรานะคะ อ่า ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้านะคะ